เพราะการพักผ่อนคือการเติมพลังในการทำงาน อี.เทค จึงได้จัดสวัสดิการท่องเที่ยวฟรีให้กับบุคลากรทุกคน กับที่พักสะดวกสบาย อาหารอิ่มอร่อย กิจกรรมแน่นๆ ในแต่ละปีที่ผ่านมา อี.เทค ได้จัดแบ่งเป็นหลายทริป ให้บุคลากรได้เลือกไปเที่ยวพักผ่อนกันตามความสะดวก และในปีนี้ก็ยังคงจัดเป็นหลายทริปเช่นกัน พร้อมเพิ่มเติมความหลากหลาย และกิจกรรมที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทริปกินหรูอยู่สบาย 2 วัน 1 คืน ที่ See True by The Sign พัทยา โรงแรม 5 ดาว พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวหน้าห้องพัก ดินเนอร์หรูบนภัตตาคารมุมอร่อยโคโม่เขาชีจันทร์ ทริปเที่ยวเขาใหญ่ อันซีนเมืองไทย 3 วัน 2 คืน ที่ The Pandora Camp เขาใหญ่ ที่พักสุดหรู สไตล์พระราชวังแวร์ซายน์บนเนินเขา ทริปเที่ยวเกาะล้านพัทยา 3 วัน 2 คืน นอนชิลๆริมทะเลที่ The Sky and Sea เกาะล้าน ชมวิวรอบเกาะ เช็คอินหาดลับ ดำน้ำทะเลเกาะล้าน ทริปอิ่มอร่อย 3 วัน 2 คืน กุ้งสดปูเป็น บุฟเฟ่ซีฟู้ดเติมได้ไม่อั้น ที่วันนาโฮมสเตย์จันทบุรี พร้อมสนุกกับเครื่องเล่นทางน้ำ ล่องแพเปียก ดูเหยี่ยวแดง ทริปเช็คอินแลนด์มาร์คดังราชบุรี 3 วัน 2 คืน ที่คุ้มดำเนินรีสอร์ทราชบุรี เดินเล่นตลาดร่มหุบ นั่งเรือเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก แวะซื้อของฝากตลาดน้ำอัมพวา ทริปแอวเหนือ 3 วัน 2 คืน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน บ้านรักไทย ปาย ที่พักสุดชิล ที่ชาสารักไทยรีสอร์ท สัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย ในหมู่บ้านจีนยูนนานกลางขุนเขา ล่องเรือกงจีน จิบชา เดินเล่นถนนคนเดินอำเภอปาย ทริปบินต่างแดน ท่องเที่ยวเวียดนามเหนือ 3 วัน 2 คืน ฮานอย ซาปา สัมผัสดินแดนแห่งสายหมอก ดื่มด่ำบรรยากาศเมืองท่ามกลางหุบเขา เช็คอินมัวนาคาเฟ่ที่โด่งดัง ทริปบินไกลไปไต้หวัน 4 วัน 2 คืน ไทเป จิ่วเฟิน ซีเหมินติง บูราโนแห่งไต้หวัน โปรแกรมเที่ยวแน่นๆ สัมผัสบรรยากาศสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ อาหารอร่อย ช้อปปิ้งสบายใจ สวัสดิการท่องเที่ยวฟรี อี.เทค บุคลากรทุกคนมีสิทธิ์ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ผู้ช่วยอาจารย์ นิสิตฝึกสอน อาจารย์ชาวต่างชาติ ตลอดจนผู้รักษาความปลอดภัย และพนักงานแม่บ้านนักการภารโรง ไม่ว่าจะทำงานมาตลอด 41 ปี หรือแม้แต่ผู้ที่เพิ่งเข้าเริ่มทำงาน เพราะเราเล็งเห็นว่าบุคลากรทุกคนคือคนสำคัญ เพื่อเสริมสร้างพลังใจ พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกัน สวัสดิการดีๆ อี.เทค จัดให้